นี่ พี่จีพี่จีทารุณนี่ครูด่าไหม
ด่า ยึดเลยแหละ
<laughs> ยึดอะไร
ยึดเลย
ยึดรุดอ่ะ
อืม
พี่จีเขาไม่ได้เอาไปเขาทานที่บ้าน
เขาก็จะมายึดที่บ้านไง
แล้วครูบอกแล้ว
ใช่
เอาทำไงล่ะลูก
ยังไม่พูด
ครูบอกหนูไม่ให้พี่จีรู้ พี่จีจะได้สั่งมาทุกวัน
<laughs> อ๋อเขาบอกหนูแล้วครูอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะยึดลิฟต์ทายแต่งหน้ามาเนี่ย
เหรอ
อืม
แล้วหนูว่าไง
ไม่รู้
<laughs> ก็เขาเป็นคนบอกหนูไม่ใช่เหรอ
อืม
ฮะ
ก็กฎในโรงเรียนเนาะ ครูไม่ได้บอกหนูหรอก
กดในโรง อ๋อ
แต่แค่เป็นกฎในโรงเรียน
กดว่าไงมั่ง
ห้ามฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์
<laughs> ห้ามฆ่าสัตว์ไม่รักทรัพย์ อ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับทารุณ ฮะ พี่เจี๊ยเขาทารุณมัน
ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์
แล้วอะไรอีก
พันไม่ห้าม
มั่วแล้วเริ่มมั่วแล้ว กินข้าวกับอะไร
ต้มจืดลาบ
โอเค จีบ๊ายบายก่อนลูกไปโรงเรียนตั้งใจเรียนนะ ลูกรักของพ่อ ตั้งใจเรียนลูก เดี๋ยวโตไปเดี๋ยวพ่อ หูมันห่างเดี๋ยวพ่อตัดหูให้มันหนีบลงเลยเนาะ <laughs> อีกคนนึงเออเอออีกคนนึงเดี๋ยวเสริมดั้งให้นะเพราะดั้งมันแบบนิดนึงจมูกบานนิดหน่อยนะลูกนะ
ดังแมบ
ถ้าโตไปพี่จี๊ดจะเสริมอะไร
โตไปดู
มีนะ
เสริมเสริมดั้ง
<laughs>
ล้อกันจริงๆเลย
ล้ออะไรไม่ได้ล้อก็ดั้งสวยนะนี่ เนี่ย ไปบ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะก่อนไปโรงเรียนก่อน สวยๆวันนี้ ยิ้มงามๆ <laughs> ยิ้มแบบตาลี นี่ บ๊ายบายสวัสดี ยิ้มแบบตาลี เนี่ยมิน
ป๊า
จิน
ป๊าหนูทำตาตรงข้างนึงเหล่ข้างนึงนะจ๊ะ
เขินเขิน เอาไหน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมิน ทำได้ไงวะ งงมาก ไอ้ขออีกรอบ
มีน
มินมินจะเป็นไรไหม อีกคนนึงก็เงียบก็เงียบโพด คนนี้ก็พูดก็พูดโพด สวัสดีครับบายโรงเรียนกัน